สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถเป็น TOYOTA PRIUS นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ รถคันนี้เป็นระบบ HYBRID นะครับ เป็นไฟฟ้ากับเครื่องยนต์ทำงานร่วมกันนะครับ อันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสอง นะครับ เป็น PRIUS นะครับ อ่าคุณลูกค้านะครับมาที่หน้าร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ เพื่อเลือกติดตั้งสมาร์ทเกจเป็น OBD รุ่น TS ZERO ตัวนี้นะครับ สามารถติดตั้งในรถ TOYOTA PRIUS HYBRID ได้นะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเกจทำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้เป็นรถของคุณลูกค้านะครับ เป็นอ่าเป็น PRIUS นะครับ ตัวนี้เป็น HYBRID ตัวนี้เลยนะครับ คุณลูกค้านะครับเลือกเป็นเกจนะครับ TS ZERO ตัวนี้เลยนะครับ สามารถติดตั้งในรถ PRIUS นะครับ HYBRID ได้นะครับ อันนี้เป็นรถของคุณลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นระบบ HYBRID นะครับ สังเกตว่านะครับตัวเกจนะครับ วัดรอบเครื่องยนต์นะครับ จะเป็นออยู่ที่ศูนย์นะครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อเรานะครับเหยียบนะครับคันเร่งของรถนะครับ ระบบเครื่องยนต์ทำงานนะครับ ตัววัดรอบก็จะแสดงค่าตัวเลขขึ้นมาให้นะครับแบบนี้นะครับ นี่คือรอบทำงานแล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เมื่อถึง ระบบไฟฟ้านะครับ ตัวเลขตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์แบบนี้นะครับ เหยียบอีกทีนะครับ เห็นไหมครับวัดรอบก็จะทำงานอย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สามารถนะครับที่จะเปลี่ยนหน้าจอนะครับ ได้หลายรูปแบบนะครับ ตัวนี้นะครับนะครับ ตัวนี้นะครับ หน้านี้นะครับ หน้าที่สามนะครับ หน้าที่สี่ นะครับ สังเกตวัดรอบนะครับ ก็จะทำงานอย่างนี้นะครับ ทำรอบนะครับ หน้าที่ห้านะครับ หน้าที่หก เป็นค่ารวมแบบนี้ให้แปดค่านะครับ แล้วก็หน้าวัดความเร็วนะครับ หน้าวัดทดสอบเบรกนะครับ แล้วก็เป็นค่า พี ไอ ดี ต่างๆของรถนะครับ ตัวนี้นะครับก็ติดตั้งในรถระบบ HYBRID ของ PRIUS ได้นะครับ แต่ก็อยากทางร้านอยากแนะนำนะครับ ให้ติด สายที่เป็นสายพ่วง OBD แบบมีสวิตช์เปิดปิดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อันนี้คุณลูกค้าก็ติดเพิ่มไปนะครับ ก็จะเป็นสายนะครับ เสียบเข้าที่ปลั๊ก OBD ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ ประมาณตรงนี้เลยนะครับ ผมเปิดตำแหน่งเนี่ยประมาณตรงนี้นะครับ จะเป็นสวิตช์สำหรับ on off นะครับ ไว้เวลาเราเลิกใช้รถนะครับ ก็มากดปิดตรงนี้ได้นะครับ ตัวเกจก็จะดับให้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟของรถนะครับ ก็เสียบใช้งานได้เลยเวลาเราดับเครื่องยนต์ทำให้ตัวเกจไม่ไปกินแบต แบตของรถนะครับ ไม่กินกระแสไฟนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักมาได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD SHOP มีบริการติดตั้งให้ฟรีแบบนี้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ